วายตายแล้วครับบริษัทฮาไม่จำกัดมาแล้ว วาย tag team ครับ tag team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 
ใหม่ Isuzu X Series มันมิดไหม HA SHOWROOM ตอนรักไม่ลงตัว
ปีเก่ากำลังจะผ่านไป ปีใหม่กำลังจะคืบคลานเข้ามา เดี๋ยววันนี้นะ เดี๋ยวเลิกแล้ว พี่จะพาไปทานอาหารอร่อยๆกัน
ผมไม่ไปเล้านะพี่
ทำไมไม่ไปเล้าอ่ะ
ก็รอบที่แล้วพี่พาผมไปเป็นไงอ่ะ
เป็นไง
เข้าไปนั่งโต๊ะอาหารสั่งไม่กี่อย่างกินไม่กี่คำ PR มาเป็น10มานั่งตักทุกคนเลย
นั่งตักเราเนี่ยนะ
นั่งตักกับข้าวกิน ดูสิ
โอ้ตะกาตะกาม
ผมไม่เอาคนนึงอ่ะ
ก็เปลี่ยนร้านไปดิ
ร้านที่พี่นุ้ยบอกหนูก็ไม่ไปเหมือนกัน
อ้าวทำไมอ่ะ
ครั้งที่แล้วพี่นุ้ยบอกว่าไงรับประกันนี่ก็รสชาติอย่างนี้จริงๆอ่ะ
ก็อร่อยยกนิ้วให้
เหมือนอมนิ้วโป้งเลย ไม่ไปอ่ะไม่เอา
ร้านไหนวะจำไม่ได้
จืดๆ
ผมก็ไม่อยากไปพี่ เด็กเสิร์ฟเนี่ยรอบที่แล้วพี่ไปสั่งบอกเอาไส้ย่างแป๊บเดียวแม่งไปลากสายยางมาให้พี่กินดู ตะไคร่น้ำติดคอหมดใครจะไปกินได้
สายยางมีตะไคร่น้ำ
ใช่พี่มันไม่ค่อยได้ล้าง
ไม่ค่อยได้ฉีดเลยก๋วยเตี๋ยวไหม
โอ้ยไม่
ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเครื่องปรุงครบเลย
เฮ้ยไอ้นี่ดี
ไม่หวงเครื่อง
จริงเหรอ
ไม่
ให้ไอตัวลุงเข้าตอนไหนวะ
เอาลุง
ลุงเล่นเป็นไรลุงเล่นเป็นไร
เป็นน้ำปลา
ทำไมไม่มีน้ำปลา น้ำปลาเนี่ยไม่เป็นไรเดี๋ยวเอามาเองก็จะได้รู้ว่าที่เนี่ยหาบริษัทฮาเนี่ยมันไม่มีน้ำปลา
เป็นน้ำปลาให้ช่วยไอสองตัวนี้เล่นสิใครก็ได้
นักแสดงเนี่ยนะเกือบ10 คนนะมีใครได้ใส่ชุดอย่างนี้ไหมนี่เขาแย่งกันตั้งแต่เช้านะแต่พี่เขาไว้ให้พี่
ดูนี่นะ
สำคัญจะตายตัวน้ำปลา
ไม่เอาอ่ะเนี่ย
ยึดชุดคืน
อย่าให้
ถอดไปเลย
แล้วพี่ใส่ก็ได้พี่ออกตรงไหน
ก็เดี๋ยวถ้าเขาบอกว่าขาดรสชาติเดี๋ยวพี่พุ่งออกมาเลย
เขาพูดเกี่ยวกับอาหารรสชาติน้ำอะไรเงี้ยออกมาเลย
เกี่ยวกับอาหารขาดอะไรไปบ้างเครื่องปรุงรส
แล้วกูจะสงสัยว่าคนเขาจะหัวเราะกูตอนไหน
ตรงขวดน้ำปลาเนี่ยแหละให้สั่งน้ำปลา
ให้สั่งน้ำตา
น้ำปลามาแล้ว
น้ำตามาแล้วค่ะ
ชีวิตขาดรสชาติใช่ไหม
ชีวิตนี่คือขาดรสชาติใช่ไหม
มาเดี๋ยวจะหยอดน้ำตา
เดี๋ยวจะหยอดน้ำตา
ไปซ้อมไว้ เอาพร้อมนะ
พร้อมครับ
ดูแลให้ดีดูแลให้ดี
ได้จ้ะพี่จ๋า
เดี๋ยวพี่จะดูโบชัวร์ก่อนตอนนี้
ได้ครับ
เดี๋ยวมีลูกค้ามาก็รับก่อนเลย
ต้อนรับได้เลยพี่
เชิญเลยจ้ะที่นี่เลยจ้ะ HA SHOWROOM นี้เลย เป็นไงบ้าง
รถสวยมากเลยอ่ะสีเทาเงาวับกว้างขวางดูดี
ใช่ครับ
อยากได้เลย
เบบีต้องการคันนี้ใช่ไหมครับ
อยากได้คันนี้
ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว เดี๋ยวที่รักจัดให้1คันเลยนะครับพอดีแฟนพี่สนใจรถรุ่นนี้เลยครับน้องครับดูสวยโดดเด่นถูกใจแฟนพี่มากเลยครับ
แน่นอนเลยค่ะเพราะคันนี้คือใหม่ Isuzu D-Max Magic Eyes ทะยานต่อให้โลกตามรุ่น Highlander ครั้งแรกของวงการปิกอัพเมืองไทยที่มาพร้อมกับระบบความปลอดภัยอัจฉริยะ ADAS โดยกล้องหน้าคู่ 3D Imaging Stereo Camera ที่ทำงานเสมือนดวงตาอัจฉริยะเลยล่ะค่ะ
รุ่นใหม่ล่าสุดเลยใช่ไหมครับเนี่ยพี่เคยได้ยินมา
ใช่แล้วค่ะคุณลูกค้าปิกอัพระดับ top class เลยนะคะหรูหราเหนือระดับภายในกว้างขวางสะดวกสบายเพราะเราใส่ใจทุกรายละเอียดแถมเดินทางได้มั่นใจมากยิ่งขึ้นทั้งปลอดภัยและสะดวกสบายขั้นสุดเลยแหละค่ะ
โอ้
หุยตัวเองเขาอยากได้คันนี้เลยได้ไหมอ่ะ
จัดไปเลยจัดที่รักจ๋านี่คือสีเทาใหม่ที่อยากได้เลยนะเนี่ยสวยมากเลยครับ
สวยมากตัวเอง
สวยเหมือนตัวเองเลยอะ
บ้าเกินนะ
โอเคครับพี่สนใจคันนี้ครับ
ผู้จัดการคะ
ว่าไง
พี่เขาสนใจรถค่ะรุ่นนี้ค่ะ
สวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีครับ
สนใจรุ่นนี้ใช่ไหมครับ
อะไรกันน่ะแวงทำไมต้องทำหน้าช็อตขนาดนั้นน่ะแล้วดูดิหน้าบี้มากเลยอะ
บี้แค่หน้าหรอกทั้งเหี่ยวทั้งย่นไม่ได้ย่นแค่คอแค่หน้าอย่างอื่นมันก็ย่น
เฮ้ย เจ๊รู้จักกับผัวหนูได้ไง
เจี๊ยบบอกเข้าไปว่าเกิดอะไรขึ้น
เมธา เมธาอย่าโกรธเจี๊ยบเลยนะ
นี่เมียมึงเหรอเนี่ย
ลืมผัวชั่วๆคนนี้ซะเถอะเมียจ๋า
ไปมานี่
กลับมานี่เลย อะไรหยุดเลยทำไมหน้าตาก็ดีไม่มีปัญญาหาผัวเหรอคุณมาแย่งผัวชาวบ้านเหรอ
เมธาเธอทำอย่างนี้ไม่ถูกต้องนะฉันมากับเขาเธอควรจะให้เกียรติเขาบ้าง
เจี๊ยบไม่พูดอย่างนี้นะ เจี๊ยบต้องไม่พูดแบบนี้แล้วพามาหยามถึง HA SHOWROOM ที่ฉันทำงานอยู่เนี่ย
ก็เจี๊ยบไม่รู้ว่าเมธาอยู่ที่นี่เนี่ยที่รัก
ไม่ต้องไป ก่อน
เจี๊ยบมันนี่มายืนตรงนี้
ครับที่รัก
ระยะเผาขน
นั่งลงไป
จะไปไม่ได้แล้วอะ
เลือกมาว่าจะเอาอีอ้วนหรือจะเอาฉัน
เธอจะเอาใครพูด
เอาเขา
เอาเขา อย่าว่าแต่มึงเลยกูก็เอากูก็เอา
ก็เลือกฝั่งนี้
เอาไปตบท้าย HA SHOWROOM
โอ้ยหยุดเดี๋ยวนี้นะเมธา ไม่ได้นะเมธา อย่าทำอย่างนั้นนะเขาเป็นผู้หญิงเนี่ย
ไม่หรอก เอาความขาวมาล่อหัวฉันไม่ได้เอาไปเธอออกไป ออกไปทำไมชีวิตมันไม่มีรสชาติหรือไงฮะถึงต้องมาแย่งผัวชาวบ้านเขาชีวิตมันขาดอะไรฮะ
ชีวิตขาดรสชาติใช่ไหม น้ำตามาแล้ว
มันจะไม่ใช่ตอนนี้พี่เขายังไม่เคลียร์เลยว่าขาดรสอะไร
เมื่อกี้คือพูดเกี่ยวกับเรื่องอาหารนี่
ขาดรสอะไรเราขาด
รสชาติของชีวิต
รสอะไรความอะไร
ขาดเค็ม
ขาดเค็ม
จากเกลือแต่ไม่ใช่น้ำปลาผมกินสเต็กครับ
โอ้โห
ไอ้
ซอเบ
กูต้องเล่นตัวลาดไม่ใช่ตัวแบบนี้
ออกไปก่อนพี่เชื่อผมออกไปก่อนไปไอ้สาหร่ายหาอะไรเกาๆให้เขาไปก่อนวะ ชุดก็ทำมาดีๆขาดหมดโอ้โถ่เอ้ย
มาเลย
เธอเนี่ยไม่ได้รักผัวฉันจริงหรอก
ทำไม
เธอแค่เอาความสวยความสาวมาหลอกถ้าเธอรักผัวฉันจริงกล้าหอมเขาไหมต่อหน้าฉัน
ทำไมจะไม่กล้ามานี่
ผมจะทำให้ดูก็แล้วกัน
ฉันจะดู อย่าเลยพอ แค่ลองใจมึงเท่านั้นแหละโอ้ยมึงก็ปล่อยเนื้อปล่อยตัว
มึงก็ปล่อยอีกหน่อยก็ได้
เธอก็กล้านะหน้าด้านมากกลับไปซะอย่าให้ฉันต้องลงไว้ลงมือกลับไป
ไม่กลับ
ไปได้แล้วไปเธอออกไป
ผู้จัดการ เกิดอะไรขึ้นครับเสียงดังเอะอะมาเทิงไปถึงข้างนอก
ไม่มีอะไรหรอกนิกกี้ก็แค่เข้าใจผิดกันนิดหน่อย
นี่คือผัวฉันผู้จัดการคุณเนี่ยไปเป็นเมียน้อยของผัวฉันรู้หรือเปล่า
เธอพูดอะไรของเธอเธอใส่ร้ายหรือเปล่า
อย่ามาโวยวายในบริษัทอีซูซุของฉันนะไม่งั้นแล้วก็
โอ้ยบอยหูจะแตก เนี่ยที่ผู้จัดการเนี่ย
มันจริงเหรอเมธา
ใช่นิกกี้
ฉันเข้าใจแล้วล่ะว่าอะไรมันเกิดขึ้น เธอกับนิกกี้ก็ต้องมีอะไรกัน
นิกกี้แค่ครั้งเดียวเอง
ครั้งเดียวเหรอเมธา
แล้วก็ไม่มีอะไรกันแล้วด้วย
แล้วเมื่อคืนล่ะเธอบอกว่าเธอจะรักฉันคนเดียวเธอยังพาฉันไปทานข้าวเลยเมธาร้านนั้นมันไม่อร่อย
แล้วมันขาดอะไรล่ะ
มันขาดเครื่องปรุงเลยเมธา
น้ำตามาแล้ว ชีวิตขาดรสชาติใช่ไหม
ถ้าเกิดมีพริกป่นหน่อยแล้วก็
ได้เลย
มันจะดีกว่านี้
ไอ้กัสเอาออกไปดิพี่กำลังต่อละครกันอยู่แป๊บเดียว
เขาดูกำลังเล่นกันอยู่
อ้าวแล้วกูยังไงวะ
คัดก่อนนะ
เขาก็ยังไม่ได้พูดเลย
เขายังแบบไม่ได้ขาดน้ำปลาแล้วพุ่งเข้ามานี่เขาขาดพริกป่นพี่ออกไปก่อนพี่ลงออกไปก่อนโทษทีน้องฝนเขาก็เล่นดีด้วย
ต่อเลยพี่
ต่อเลยนะพี่นิมต่อเลยนะพี่เป๋า5 4 3 2
เฮ้ย เมธานี่มันอะไรกันเนี่ยฮะ
นั่นสิอะไร
ฉันงงไปหมดแล้วอะ
กูก็งงต้องมาวุ่นวายกับน้ำปลา ออกไปซะนิกกี้
ฉันไม่ไปฉันรักเธอ
โอ้ย
มันเกิดอะไรกันขึ้น
คืออย่างนี้ค่ะพี่หัวฟู คืออันนั้นน่ะผัวหนูใช่ไหมคะอีเจ๊เสื้อแดงมันมาแย่งผัวหนูส่วนไอ้คนนี้ที่ชื่อนิกกี้อ่ะก็เป็นผัวอีนี่ค่ะอีกทีนึง
เธอพูดอะไรผิดไปหรือเปล่ามันเป็นผัวฉัน ไม่ได้นะนิกกี้ต้องมาอยู่กับฉันอยู่ดิ ทำไมเธอทำอย่างนี้ล่ะนิกกี้
แต่ฉันรักเมธา
ไม่ได้
กลับไปหาแฟนฉัน
ไม่ ไม่ได้ นิกกี้ นิกกี้ต้องอยู่กับฉัน
แม่ช่วยด้วยค่ะ
ช่วยได้ทุกเรื่องบอกมาเลย
ผัวหนูไปมีกิ๊กก็แม่รีบมาเลยนะที่ HA SHOWROOM
มีกิ๊กเหรอไหนลูกใครทำลูกบอกแม่มาสิ
แม่อีเจ๊ไปมีกิ๊ก
แล้วดูที่แต่ละคนดูสภาพ
ฉันเมียเขาแล้วนี่ก็
ฉันเป็นผัวเธอ
แต่ได้แค่ครั้งเดียว
ส่วนไอ้
แล้วคนสุดท้ายล่ะ
แต่ฉันรักเธอนิกกี้
ฮะอามใช่ไหม จำเฟิร์นได้ไหมคะ
เฟิร์นหรือไฟ
นี่คือใครแม่
สวัสดีพ่อหนูสิจ๊ะ
ฮะ เอาลูกเหรอเนี่ยเอาลูกเหรอเนี่ย
พ่อเลี้ยงไอ้พ่อเหี้ย มึงได้แล้วมึงก็ทิ้งกูตอนแรกรักน้ำต้มผักมึงว่าหวาน แต่พออยู่ไปนานมะนาวมึงว่าเปรี้ยว เข้าร้านอาหารเนี่ยคุณพี่หนูกินเนี่ยอาหารมันไม่อร่อย
ทำไมไม่อร่อยล่ะ
มันขาดรสชาติ
น้ำปลามาแล้วครับ
ขาดรสชาติขาดอะไร
ขาดน้ำส้มค่ะคุณพี่
โอ้ความเปรี้ยว
ใช่หนูชอบกินเปรี้ยว
ยังไม่ถึงน้ำปลาเอาก่อนพี่
มึงเล่นไม่รู้รุ่นแล้ว
เอาให้พี่ถอดไหมอ่ะ เฮ้ยพี่
ทางนั้นเนี่ย
พี่มาถอดอย่างนี้ได้ไงนี่เขาทำมาตั้งเท่าไหร่เนี่ยแล้วมาถอดอย่างเงี้ยแล้วพี่เป๋าเขาเสียใจไหมเขาเขียนบทให้พี่ไอ้นั่นเลยนะ
โชว์ก็เทปก่อนเห็นบ่นถึงน้ำปลาเทปนี้เลยจัดให้เป็นมนุษย์น้ำปลาซะให้เข็ดไงเลยค่ะอาจารย์ปู
จำไว้เลยนะมีสุราก็เหมือนมีเพื่อนแต่ถ้ามีเมียก็เหมือนมีแม่
ยังไงอะพี่
สุรานี่นะยิ่งเก่ายิ่งแก่เก็บไว้นานๆมันก็ดีแต่เมียเนี่ยยิ่งเก่าก็มีแต่แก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 ่ มันมีอะไรเลยบางครั้งนอนตะแคงนมแตกรายงานรอด่าผัวอยู่เนี่ย
โอ้ย หน้าก็บูดตูดก็แบะนี่แหละเมียฉัน
ตอนกลางวันหน้าเหมือนเต้าหู้ยี้นี่แหละนะ
นี่แกง่ายตายยากลำบากตา
โอ้โหอันนี้จาเมียเรา ชักดีกว่าเฮียเอ้า
วายตายแล้วครับบริษัทฮาไม่จำกัดมาแล้ว วาย TAGTEAM ครับ TAGTEAM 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 TAGTEAM
ZENSE ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัส ENSE ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี